สวัสดีค่ะ ไทยบ้านกับแอดมินหญิงนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมก็จะเป็น ช่องทางใหม่นะคะในการที่จะ นำโชคมาให้ท่านผู้ชมนะคะ ก็เป็นแนวทางพาท่านผู้ชมไปต่างประเทศนะคะ ที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็ จะทำให้ทุกๆท่านนะคะ ทุกๆวันนะคะ เป็นสูตรคำนวณค่ะ ก็สามารถเข้ามารับชมได้นะคะ ทุกๆวันค่ะ ชมคลิปได้นะคะ หากแอดมินว่างค่ะ ก็เป็นแนวทางของ ประเทศ เวียดนามนะคะ หลายๆท่านก็คง ได้ติดตามนะคะ แล้วก็ วันนี้แอดมินก็คำนวณมาให้เรียบร้อยค่ะ ยังไงก็ขอฝากช่อง Thaiban TV กับแอดมินหญิงด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยค่ะ ก็จะเป็นช่องทางหรือแนวทางใหม่นะคะ ที่นอกจากออกไปข้างนอกนะคะ เพื่อหาแนวทาง แต่รอบนี้ก็จะเป็นสูตรคำนวณนะคะ ท่านผู้ชมแอดมินก็จะคำนวณให้ท่านผู้ชมทุกๆวันค่ะ ก็ นอยนะคะ แตกมา3วันติดๆแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้ ว่างค่ะ ก็เลยทำสูตรคำนวณให้วันแรกก็แตก 4-5 แล้วก็เลขน้องภูนะคะ ที่เป็นคลิปเต่าค่ะท่านผู้ชม ก็ทั้ง3ตัว2ตัว3วันติดแล้วค่ะสำหรับคลิปเต่า ทองนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดยังไม่ได้ดู ก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขบนมือน้องภูหรือว่าเลขจากหลังเต่าแล้วก็ทะเบียนรถ ออกนอย3วันติดๆนะคะ ท่านผู้ชม ก็สังเกตได้ว่าเวลาแอดมินถ่ายอะไรก็ช่างนะคะ ที่นามักจะมานอยติดๆกันเลยถ้ามานะคะ ท่านผู้ชมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ วันที่2ก็เข้าเต็มๆ3นอยนะคะ ท่านผู้ชม เลขคำนวณในครั้งที่2วันที่2นะคะ ที่แอดมินคำนวณนะคะ ก็ตรงกับวันที่9มิถุนายนนะคะ เลขน้องภูก็ยังเข้าอีกนะคะ ท่านผู้ชม06ค่ะ แล้วก็สูตรคำนวณนะคะ ที่แอดมินคำนวณไว้นะคะ แล้วก็แจ้งในกลุ่มไลน์แอดมินนะคะ ก็แตกอยู่3นอยค่ะ ท่านผู้ชม61 86 และ06ค่ะ เย่ก็ดีใจกับทุกท่านนะคะ ที่ ได้โชคได้ลาภค่ะ แล้วก็วันที่3นะคะก็วันที่10ก็แอดมินก็เลยลองนำสูตรนะคะมาแบ่งปันใน YouTube เมื่อคืนนะคะ แบ่งปันสูตรฮานอยในวันที่10มิถุนาเมื่อคืนนะคะ ก็แตกอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม3นอยค่ะในวันนี้นอยล่างออก60นอยพิเศษล่างออก67นอย VIP ออก69เป็นสูตรคำนวณก็แตกถึง3นอยนะคะแต่ที่สำคัญเลขน้องภูก็ยังมาอีกนะคะก็คือ60นะคะแล้วก็69นะคะเป็นเลขจากหลังเต่าแล้วก็วันนี้ก็ออก13อีกนะคะ1331ก็เป็นเลขทะเบียนรถนะคะที่เต่าได้คลานเข้าไปค่ะ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะคะคลิปน้องภูพรุ่งนี้จะมาอีกไหมต้องรอติดตามหากท่านใดยังไม่ได้เข้าชมคลิปนะคะก็ลองเข้าไปดูนะคะ เลขเต่าสีทองนะคะที่เลขขึ้นมือจากน้องภูก็ลองดูแนวทางไว้นะคะท่านผู้ชมก็ขอให้ ทุกๆท่านโชคดีนะคะแล้วก็พรุ่งนี้นะคะวันที่11มิถุนา63นะคะ แอดมินก็ได้คำนวณไว้ให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วค่ะก็สามารถดูตัวเลขได้นะคะ ก็ส่วนใหญ่นอยก็จะมีอยู่ 3-4 นอยใช่ไหมคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชอบตัวไหนนะคะก็สามารถนำไปเป็นแนวทางได้นะคะ แอดมินทำแนวทางไว้ให้ท่านผู้ชมดังนี้นะคะ60 61 62 63 70 71 72 73 92 93 94 95 82 83 84 85ชอบตัวไหนสามารถเลือกตัวนั้นได้นะคะ ถ้าหากมีโชคมีวาสนาก็ อาจจะได้โชคก็ได้นะคะก็เป็นแค่แนวทางนะคะท่านผู้ชมแอดมินจะพยายาม หาเวลาว่างมาคำนวณนะคะทุกๆวันนะคะ แนวทางต่างประเทศค่ะ ส่วน เลขคำนวณนะคะของ ลาวหรือว่าออมสินธกส.เดี๋ยวแอดมินจะคำนวณไว้ให้นะคะท่านผู้ชมก็รอติดตามในคลิปหน้าค่ะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆแล้วก็โชคดีมีโชคมีลาภกันทุกๆวันนะคะฝากติดตาม Thaiban TV กับแอดมินหญิงด้วยค่ะสวัสดีค่ะ